สวัสดีครับ ช่องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ Official วันนี้เสนอนะครับปลอมบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำคุก 5 ปีนะครับ แน่นอนนะครับ กฎหมายเขียนไว้เลยครับปลอมบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ บัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ และใช้อิเล็กทรอนิกส์ของผู้อื่นนะครับจำคุก 5 ปีนะครับ เป็นกฎหมายอาญานะครับ นะก็มีปัจจุบันก็มีมิจฉาชีพมากมายนะครับ โทรไปหานะครับ พี่ป้าน้าอานะครับตาสีตาสาบอกว่าโอนเงินเกินนะครับ ก็ให้กดให้นะครับ ก็ให้โอนคืนให้นะครับ โดนหลอกไปหลายๆ ก็ให้พึงระวังด้วยนะครับ ปัจจุบันก็จะมีการปลอมบัตรนะครับปลอมบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ โดยใช้การ skimmer นะครับ แล้วเอาไปกดเป็นของตัวเองนะครับ เคสล่าสุดนะครับปลอม ATM นะครับ คล้ายๆกันนะครับปลอมบัตรเครดิตคล้ายๆกันนะครับ โดนไป 300,000 บาทนะครับ ครับก็ยังจับไม่ได้ยังไงก็แล้วแต่นะครับมิจฉาชีพมาในทุกรูปแบบนะครับ ผู้ใดปลอมบัตรสวัสดิการหรือบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ก็จำคุกไม่เกิน 5 ปี ถ้าเป็นบัตรแห่งรัฐออกให้นะครับปลอมเอกสารราชการอันหนึ่งด้วยเหมือนกันนะครับจำคุกหนักเหมือนกันอีกกระทงหนึ่งยังไงก็ตามนะครับ ฝากความรู้นะครับ ตาสีตาสายายมียายมา แล้วก็ให้เก็บบัตรไว้ให้ดี ให้พึงระวังไว้ให้ดีนะครับ เขาสามารถที่จะใช้เป็นแบบ skimmer ก็ไปปลอมบัตร แล้วก็ทำการกดบัตรแทนบัตรเราได้เลยนะครับ เก็บรหัสผ่านไว้ให้ดี เก็บบัตรไว้ให้ดีนะครับ อย่าเชื่อใจคนอื่นนะครับ ถ้าไม่เข้าใจอย่างไรให้โทรไปถามหน่วยงานรัฐอบต.เทศบาล หรือสายตรงไปที่หน่วยงานรัฐเกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐโดยตรงได้เลยนะครับ ถ้าไม่เข้าใจนะครับ ยังไงก็ฝากพึงระวังให้ดูแลตัวเองนะครับ ให้ระวังมิจฉาชีพมาในหลายรูปแบบในช่วงนี้นะครับ โดยเขาไม่สนใจอันอื่นใด เรานะครับไม่รู้เรื่องตาสีตาสายายมียายมาพี่ป้าน้าอานะครับ ฝากดูแลกันและกันนะครับปลอมบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับจำคุก 5 ปีนะครับ ยังไม่รวมถึงปลอมเอกสารราชการอีกต่างหากนะครับ พี่น้องช่วยเป็นหูเป็นตานะครับ เพื่อไม่ให้ตาสีตาสายายมียายมานะครับ ถูกการ หลอกลวงนะครับ ยังไงก็ขอฝากติดตามนะครับช่องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ให้ความรู้นะครับสำหรับผู้ใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพื่อเป็นประโยชน์ให้ได้มากที่สุด เมื่อเราได้เงินแล้วเราก็ใช้ประโยชน์ให้ได้มากที่สุดนะครับ แต่ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมนะครับพัฒนาตัวเอง พัฒนาอาชีพนะครับ เรารอรัฐ รอคอยอย่างเดียวไม่ได้ เราต้องช่วยเหลือตัวเองนะครับ ยังไงก็ชอบก็กดไลค์ถูกใจก็กดแชร์นะครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐยังมีคลิปอื่นๆที่เป็นประโยชน์ต่อทุกท่านนะครับ สามารถดูในช่องนี้ได้เลย ขอบคุณมากครับ